สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูคอนโดขนาดตา ห้า เซนนะคะ ตัวนี้จะเป็น ห้า เซนได้เบอร์ สิบสอง ตาใหญ่มากค่ะ น่าใช้มาก เป็นเนื้ออวนเบอร์ สิบสอง ขนาดตาก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่ชอบปลาตัวใหญ่ๆ ไม่อยากได้ปลาเล็กก็ต้องตัวนี้เลยค่ะ แนะนำเลย ตัวนี้จะเป็นรูปตัว ยู ทรงสูงนะคะ สูง เก้าสิบ เซน รูปตัว ยู นี่ค่ะ จะมีความยาว ยี่สิบ และ สามสิบ โค้ง ตัวนี้จะเป็นช่องเข้าค่ะ อ่า ด้านเข้าก็จะกว้างหน่อย แล้วก็ข้างในก็จะแคบ เพราะฉะนั้นเวลาปลาเข้าไปแล้วเขาก็จะออกไม่ได้นะคะ ใครที่อยากจะได้ตัวใหญ่ๆนี่แนะนำเลยค่ะ ต้องเป็นตัวนี้เลย ตัวนี้จะเป็นงาสองช่องหนึ่งงาค่ะ ตัวนี้ ยี่สิบ วง สิบสอง งา สลับกันนะคะ ซ้ายขวามี สิบสอง งา เราจะมี ยี่สิบ และ สามสิบ สามสิบ จะยาว เก้า เมตร อันนี้ยาว หก เมตรนะคะ ยี่สิบ วง เนื้ออวนเบอร์ สิบสอง น่าใช้มาก นี่ค่ะ ลูกค้าบอกให้หามาทางร้านก็จัดมาให้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจเล็งๆตัวนี้ไว้ก็ทักมาหาเราได้ สวัสดีค่ะ